ก็สวัสดีด้วยเลยกันนะครับผม Bird Basic นะฮะวันนี้ก็จะมา กระชับ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> ก็คือพักนี้ก็จะมี ประเด็นนิดหน่อยนะฮะก็คืองานเยอะนะฮะ โอเคครับก็มีสอบถามมาในเรื่องของการเล่น full hammer on กับ pull off นะครับ pull off ก็ hammer on ก็คือการดีด ตัวหน้า เข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมอันนี้เราจะมาแนะนำอีกรอบหนึ่ง <laughs> pull off ก็ จาก ในไปนอกคิดง่ายๆ ในไปนอกกับนอกไปใน ก็คืออันเนี้ยข้างนอกไปทางนี้ข้างในมาทางนี้คิดง่ายๆแต่เวลาเล่นจริงๆปุ๊บ hammer on จะใช้เยอะมากนะครับ ว่าบางทีโน้ตอาจจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเหมือนเพลง อย่างเงี้ย ผมก็จะใส่ ไม่ ถ้าเล่น ก็ได้ แต่วันนี้ว่ามันเสียงมันจะตัดกันเสียงมันจะไม่ต่อกัน ต่างกันนะฮะ กับ อาจจะได้ลูกได้นะฮะ ก็แล้วแต่นะครับก็คือวันนี้เราจะมาแนะนำในเรื่องของ hammer on ที่มัน เอ๊ะทำไมมันต้องเป็นจุดนี้ด้วยที่มันต้องฝึกเยอะนะครับเพราะว่าบางเพลงเนี่ยอาจจะใช้ hammer on แต่โน้ตอาจจะไม่อยากเขียนไว้เฉยๆนะครับแท็บก็จะเป็นตัวโยงนะครับตัวโยงเข้าหา ถ้าเป็นโน้ตก็เรียกอย่างนึงได้ก็ตัว tri นะครับ tri คือโน้ตเดียวกันเสียงเดียวกัน tri กับ slur slur คือโน้ตคนละเสียงกัน อาจจะเป็นโน้ตนะครับแต่ว่า เรามาเน้นในเรื่องของ hammer on นะครับ hammer on ลองดีดอย่างนี้ก่อนนะครับโอ้ย โน้ตนี้ hammer on ลองใช้ C แล้วมา D อย่างนี้ก่อนนะครับ ลองดีดสองตัวก่อน I M I M เนี่ยครับ หรือ M I ก็ได้ผมก็ถนัด M I เหมือนกัน โอ้ยอะไรดังเนี่ยชื่อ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 เอาโอเคนะฮะก็อย่างนี้ คราวนี้เราลองดีด แล้วใช้นิ้วกดนิ้วหน้ากดตัว คราวนี้เวลากด มันจะไม่เป็นเส้นตรง จะเป็นเส้นเอียง นะฮะเวลากด มันจะไม่เส้นตรง อันนี้อัดได้เพราะสายมันกระพืออยู่ครับสายมันกระพืออยู่พอสายมันกระพือปุ๊บคราวนี้มันก็จะช่วยให้เสียงมันต่อกันได้ แต่ถ้าเราลองโดยที่ไม่มี การดีดก็ขึ้น ฮะ ไม่มันจะเป็นเสียงเดียว นอกจากเราจะเอานิ้วก้อยสะกิด นั่นแหละครับคือที่มาของ pull off ครับ มันคือการสะกิดลงล่าง นะฮะ กด ถ้าปล่อยอย่างนี้เสียงจะไม่มีความเชื่อมั่น ถ้าเราสะกิดล่ะ สะกิดลงล่าง เห็นไหม ประมาณนี้ครับ pull off นะครับ อีกอย่างหนึ่งมันจะพัฒนาไปเป็นเรื่องของ tapping tapping เห็นไหมครับ tapping เหมือนกันเวลาผม tapping ก็จะทิ่มลงล่าง นะฮะแต่ถ้าเราทิ่มลง ต่างกันนะฮะ ก็มาเรียบเรียงเขาเรียกว่ามาเรียบเรียงต่อก็เป็น E อย่างนี้ได้ มัวนะ <laughs> ประมาณนี้นะครับมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเวลาเราฝึกอะไรว่าพัฒนาไปเลยจุดนี้ก็คือจุด hammer on ก่อน มันเป็นการเหมือนการสไลด์ผสมกันเลย เนี่ย นิ้วรอดีด สไลด์ก็ เอาทายลงหน่อย เนี่ย มันเป็นการฝึกจนเราชินแล้วเราก็จะจับทางเบสได้นะครับทางเบสว่าอ๋ออันนี้เราควรจะเหมือนเวลาเล่น pattern ธรรมดา ผมพยายามจะเอาเสียงที่มัน เปลี่ยนสับเปลี่ยนโน้ตให้น้อยที่สุดนะครับ ให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ประมาณนี้นะครับในการเล่น hammer on ของผมในการที่จะฝึกออกมา hammer on กับ pull off นะครับ pull off ก็ลองคิดง่ายๆ คือมันเป็นเสียงที่อยู่ข้างในแล้วไปข้างนอก มันเล่นอย่างเงี้ย แต่มันดีดลงสกิดสกิดดีกว่า อันนี้พี่ลุงบิลลี่ชีแฮนชอบใช้ แล้วเราก็มาพัฒนา มันมือกีตาร์ก็ชอบจับ นะแต่เสียงมันก็ยังต้องใช้ boost ขึ้นไปหน่อย อันนี้อาจจะเบานะครับ อ่ะเสร็จแล้วพอเราฝึกแล้วเราก็จะพัฒนาไปเป็น tapping อะไรเงี้ยพอเล่นตามโน้ตอะไรก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือการฝึก hammer on กับ pull off ดีเลยนะครับ เป็นฝึกที่ แล้วก็จะมาเรื่องของ slap ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ pull off ก็ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ คือมันจะไปเรื่อยๆ พวก คือก็เรียกว่าเทคนิคก็คือ ฝึกตัวนี้มันต้องใช้หลาย ๆ อย่าง มันจะใช้ทั้งเล่นเพลง เทคนิค tapping ทั้ง slap อะไรเงี้ย คือจุดเนี้ยจะใช้บ่อยนะครับ มือกีตาร์ก็ใช้บ่อยผมเห็นนะครับ เวลาเล่น ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ลองฝึกดูเป็นการแนะนำครับ เป็นการแนะนำนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ